สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube และเพจเกษตรเมืองช้างนะครับ อ่าวันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศไม้ป่านะครับที่นี่ก็ธีรพงษ์ฟาร์มนะครับอยู่ที่บ้านชกใต้คุ้มทุ่งเศรษฐีซอยสองเป็นเครือข่ายสวนมะเดื่อของเรานะครับ ที่นี่ก็จะปลูกไม้ป่าเยอะเหมือนกันนะครับ <coughs> บริเวณเพียงแค่ไม่กี่ไร่ห้าไร่นะครับก็จะ มีการแบ่งเป็นสัดส่วนนะครับมีการขุดบ่อน้ำนะครับ อ่ามาดูฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นยางนานะครับต้นยางนาอายุประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะครับต้นสูงกันเลยทีเดียวนะครับสูงน่าจะหกเมตร นะครับ ประมาณห้า ห้าเมตรหกเมตรนี่แหละความสูงนะครับ ต้นสวยทีเดียวเพราะว่าต้นเขาได้รับความชื้นจากน้ำนะครับ อ่าการปลูกเขาปลูกระยะที่ประมาณแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆนะครับ รอบเลยครับผมมีรอบเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นพยุงต้นประดู่นะครับผมต้นประดู่รอบเหมือนกันนะครับ นี่ครับรอบเลยอ่าด้านนี้ก็จะเป็นยางนาสลับกับ ต้นพยุง นะครับด้านในก็จะมีต้นมะนาวด้วยนะครับก็ผสมผสานกันนะครับ นี่ครับจอมปลวกก็มีนะครับตอนนั้นอนาคตก็จะได้กินเห็ดนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ก็ด้านซ้ายที่เห็นนะครับก็จะเป็นสระน้ำลึกประมาณสี่เมตรกว่านะครับขอบนี้ก็จะปลูกต้นสักนะครับเป็นแถวยาวเลย <coughs> ส่วนขอบนี้ก็จะปลูกต้นยางนาเป็นแถวยาวเหมือนกันนะครับ อ่าผ่านไปหกปีถึงเจ็ดปีนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับผมร่มรื่นนะครับ นอนเล่นสบายบรรยากาศสบายมากนะครับนี่ครับความสุขของแต่ละคนนะครับอยากมีพื้นที่การทำเกษตรนะครับที่มีความสุขนะครับมีอ่าพื้นที่อย่างเงี้ยสามารถนั่งเล่นสามารถอบรมสัมมนาจัดกิจกรรมได้ นั่งทานข้าวได้สบายๆนะครับเพราะว่าร่มรื่นนะครับเดินเข้ามาข้างในเย็นๆมากเลยครับผมนี่ครับเต็มไปด้วยน้ำด้านนี้ก็น้ำด้านนี้ก็น้ำนะครับผม ดูสิครับโอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะครับส่วนด้านนู้นเขาก็จะเลี้ยงหมูเป็นปศุสัตว์นะครับ นี่ครับความสุขของการทำเกษตรนะครับ เห็นไหมครับ เป็นคนรุ่นใหม่นะครับจบปวสคอมนะครับอายุประมาณยี่สิบปลายๆนะครับ เห็นไหมครับเขาปลูกไม้ป่าก่อนนะครับ อีกไม่กี่ปีนะครับตัวนี้ก็จะสามารถตัดขายได้นะครับผม อีกประมาณยี่สิบกว่าปีสามสิบปีเนาะ ก็เขาก็ยังอยู่ถึงนะครับเพราะเขาเริ่ม ต้นตั้งแต่เด็กนะครับ ดูครับ มีการเลี้ยงเป็ดนะครับ อลังการงานสร้างนะครับ มีเป็ดมีห่านมีหลายอย่างเลยนะครับผม ดูต้นยางนานะครับ ดูต้นยางนาต้นนี้นะครับต้นสูงทีเดียวนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับยางนา อายุ นะครับยางนาอายุ หกถึงเจ็ด ปีนะครับนี่ครับต้นครับ เทียบกับขาผมนะครับ ใหญ่กว่าขาผมสองเท่าเลยนะครับผมนี่ฮะ ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าสองเท่าเลยนะครับยางนาเจ็ดปีนะครับ <coughs> อลังการครับ ดูด้านนี้นะครับเขาปลูกเป็นแถวอย่างนี้นะครับผม นี่ครับก็ได้รับน้ำเหมือนกันนะครับโตสวยงามเลยนะครับผม มาดูด้านนี้นะครับ นี่ครับด้านนี้ก็ทยอยปลูกเพิ่มนะครับ ปลูกพยุงกับยางนาเพิ่มอีกนะครับด้านนู้นก็เป็นยางนารอบเลยครับผมรอบเลยนะครับยางนาก็โอ้ร้อยกว่าต้นนะครับผม เยอะเลยนะครับ นี่ครับผสมผสานนะครับอย่างน้อยไม้ป่าตัวนี้ธกสมาเห็นก็นี่ครับก็คือสามารถที่จะเป็นหลักทรัพย์กู้เงินรายได้นะครับอย่างดีเลยนะครับ หลายคนถามปลูกป่าได้อะไรนะครับ ได้ ความร่มรื่น อพอหน้าฝนเราก็จะได้เห็ดนะครับได้กินเห็ดนะครับ ได้ร่มรื่นได้กินเห็ดได้บรรยากาศดีนะครับ สุดยอดนะครับ กิ่งที่ไหนที่มัน ที่มัน บังเราก็ตัดมาทำฟืนได้นะครับ ในบ่อนี้ก็จะมีปลานะครับปลาเยอะเลยนะครับปล่อยเต็มเลยนะครับผม ปลาธรรมชาติปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลาช่อนเยอะเลยครับผม ปล่อยเต็มเลยนะครับที่นี่ก็จะอนุรักษ์อึ่ง นะครับอึ่งด้วยนะครับก็มีการซื้อมาปล่อยนะครับ ก็เจ้าของอนุรักษ์ไว้นะครับ ดูครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับผม เย็นสบายนะครับ พักผ่อนหย่อนใจ ผูกเปลนอนนะครับเย็นสบายนะครับผมสดชื่นนะครับ นี่ฮะ ดูต้นพยุงนะครับต้นพยุงก็อายุเท่ากัน หกถึงเจ็ด ปีนะครับ ต้นก็บอกเลยครับประมาณหกเมตรขึ้นไปนะครับหกเมตรขึ้นไปนะครับที่เห็นนะครับ ปลูกระยะชิดนะครับปลูกประมาณเม็ดคูณเม็ดนี่แหละนะครับ เดี๋ยวมาดูพยุงกันหน่อยนะครับ มาดูพยุง หกเจ็ด ปีนะครับ เขาปลูกรอบขอบสระนะครับเขาได้รับน้ำนะครับ นี่ครับต้นนะครับ สวยเหมือนกันนะครับผม ดูต้นนี้ก็ นี่ครับ ใหญ่กว่าขาผมอีกนะครับผมใหญ่กว่าขาผมสองเท่าเลย นะครับ ดูครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับเย็นสบายดีนะครับ เดินเก็บเห็ดได้สบายเลยนะครับถ้าเอาเชื้อเห็ดมาลงนะครับ อลังการงานสร้างนะครับ ดูครับ เย็นสบายนะครับมาดูโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นยางนานะครับผมนี่ฮะต้นสวย มีไผ่นะครับผม ต้นไผ่ตอนนี้ก็เก็บหน่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ต้นไผ่ก็กำลังสวยงามเหมือนกันนะครับ มีหลายอย่างเลยครับผม อ่า นี่ก็จะเป็น อ่าต้นเนเปียไว้บัว นี่ก็เป็นหญ้าไว้บัวเหมือนกันหญ้าขนนะครับไว้บัวนะครับ <coughs> ดูครับ ความร่มรื่นนะครับ ความร่มรื่น นะครับ ส่วนต้นนี้ก็กำลังทดลองปลูกเตยนะครับปลูกเตยหอม นะครับเราจะขายใบโลละ อ่า สิบบาทนะครับสำหรับเตยหอมนะครับก็ ตอนนี้ก็ทดลองปลูกนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราจะทำสแลนให้แล้วก็ปล่อยน้ำให้ชุ่มชื้นนะครับสลับเตยหอมนะครับ อันนี้ก็เจ้าของครับ กำลัง มาแอบชมนะครับ นี่ฮะ ที่นี่ก็จะมีเลี้ยงหมูเลี้ยงวัว นะครับวัวก็สิบกว่าตัวนะครับหมูก็ เจ็ดสิบแปดสิบตัวนะครับ ก็มีแต่ปุ๋ยนะครับที่นี่ครับมีแต่ปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับปลูกไว้ให้วัว มีมะพร้าวมีมะม่วงนะครับผม มะพร้าวมะม่วงนะครับมีมะนาวนะครับผม อ่ามะนาวก็มีนะครับ เนี่ยทำผสมผสานนะครับ ส่วนหญ้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันต้นไม้มันโตแล้วนะครับ ต้นไม้มันโตแล้วก็ยังที่จะ อ่าหญ้ามันก็จะไม่ค่อยโตนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอกวัวนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นคอกวัวนะครับผมก็เนี่ยมีพื้นที่ให้เขานอนเล่นนะครับ วันนั้นก็จะเป็นตัวคอกนะครับนี่ครับรูปแบบการทำแบบผสมผสานนะครับ ทำผสมผสานนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เลี้ยงวัวนะครับซึ่งตอนนี้วัวก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ก็ทำผสมผสานนะครับให้เกิดความหลากหลายนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นวัวชาโลเล่นะครับก็มีหลายตัวอยู่นะครับ นี่ฮะโอเคขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ